ได้รับเรื่องนะครับ ยื่นยุบพรรค6พรรค รัฐบาลเนี่ยครับ ท่านราเชนมองยังไงบ้างว่า มันจะมี นอกมีในมันจะเป็นไปตามกระบวนกลไกทางกฎหมายไหมกกต.จะทำงานอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมไหมครับ
กรณีที่ยื่นยุบ6พรรคการเมืองเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องการเมือง 100% ส่วนว่าผลจะออกมาอย่างไรกกต.จะ ดำเนิน การภายใต้พรบประกอบรัฐธรรมนูญแบบตรงไปตรงมาหรือไม่หรือมีเบื้องหลังอะไรยังไงเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดดังนั้นพรรคทางเลือกใหม่ยังความไม่ประมาทจึงจะต้องพร้อมต้องซ้อมต้องสู้ดังนั้นเรามีกิจกรรมจัดเพื่อเตรียมความพร้อมหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันยุบสภา นะครับก็จะต้องมีการเลือกตั้งดังนั้นทางการเมืองอะไรก็ไม่แน่นอน ดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นนับจากนี้ไปเนี่ยก็อยากให้จับตาดูอย่างกระพริบตานะครับว่าการเมืองเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับ
ค่อนข้างมีความมั่นใจสักกี่100%ครับว่า หนึ่งนะครับว่า พรรครัฐบาล จะอยู่ ไม่นานอยู่ได้ถึง มากน้อยขนาดไหนหรือว่าจะโดน อะไรที่เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นถึงมีการเตรียมพร้อมได้ถึงขนาดนี้ของทางเลือกใหม่
คือผมมั่นใจ 1,000,000%มั่นใจ 1,000,000% เลยต้องพูดมาตั้งตลอดว่าเร็วที่สุดภายในปีนี้ช้าสุดก็ภายในไตรมาสแรกของปีหน้าเพราะเนื่องจากว่ารัฐบาลเนี่ยเมื่อได้รับโอกาสในการบริหารราชการแผ่นดินมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ พื้นที่ทับซ้อนระหว่างเขมรกับไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการครอบงำคุณทักษิณนะครับแล้วเรื่องถูกยื่นยุบพรรค6พรรคการเมืองสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องกระตุ้นในการที่ อาจทำให้เกิดการยุบสภาได้ตลอดเวลาดังนั้นอย่างที่บอกนะครับว่าทางการเมืองอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอ
ก่อนหน้านี้คุณราเชนได้ให้โอกาสกับคุณอุ๊งอิ๊งเพื่อที่จะบอกเข้ามาบริหารประเทศวันนี้ยังจะให้โอกาสอยู่อีกไหมครับ
เพราะว่าการให้โอกาสวันนั้นแล้วมาถึงวันนี้ปุ๊บเองนะ มันก็ยังเป็นโอกาสอยู่แต่สิ่งที่เขาทำนั้นปุ๊บเนี่ยมันเสียดายโอกาสเสียดายเวลา ดังนั้นสิ่งที่นายกทำปุ๊บเนี่ยผมอยากให้คนใกล้ตัวนายกนะต้องเข้าไป ดูแลนายกให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเนี่ยมากกว่านี้เพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ยความเสียหายและโอกาสที่ได้รับไปปุ๊บเนี่ยจะเปล่าประโยชน์การที่เสียหายในที่นี้หมายถึงประเทศชาติเสียหายการที่เสียเวลาในที่นี้หมายถึงการพัฒนาประเทศไทยเนี่ยก็จะเสียเวลาไปมากกว่านี้ดังนั้นก็ถือว่าต้องเร่งปรับตัวไม่ว่าจะยุบสภาหรือไม่ยุบสภาเนี่ยการเตรียมตัวของนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องเตรียมตัวในทุกมิตินะครับถ้ายุบสภาจะทำยังไง ถ้าอยู่ได้อยู่ต่อแล้วจะทำอย่างไรทั้งภาพลักษณ์ของตัวเองภาพลักษณ์ของรัฐบาลแล้วก็ผลประโยชน์ของประเทศชาติต้องมาก่อนครับ
มองว่าเทวดามีจริงไหมครับสำหรับประเทศไทยนี้
ผมว่าเทวดาเป็นสิ่งสมมุติเทวดาเป็นข้ออ้างที่ใช้ในการเอามาใช้ในทางการเมืองเอามาใช้ในการที่จะ เบี่ยงเบนประเด็นอะไรซะมากกว่าเพราะความเป็นจริงแล้วเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็มันเกิดขึ้นจากคนธรรมดาเนี่ยครับไม่ใช่เทวดา
ให้สำทับกับเรื่องของการที่มีผู้เข้าไปร้องพรรค รัฐบาลพรรคร่วมรัฐบาลที่ อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรเข้ามาครอบงำในส่วนตัวมุมมองของคุณราเชนแล้วมองว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
คือมันมีเหตุมันมีปัจจัย มีองค์ประกอบครบนะฮะที่เขาไปร้องมีหลักฐานมีข้อมูลน่าเชื่อว่าจะเป็นอย่างที่เขาร้องดังนั้นอย่างนี้พวกเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยสาธารณชนเนี่ยเขามีวิจารณญาณในการว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นเป็นการครอบงำจริงหรือไม่สิ่งที่สมควรจะต้องถูกยุบเนี่ยจริงหรือไม่ กับเรื่องของกฎกติกามารยาทมันคนละเรื่องกัน ดังนั้นก็ต้องมาพิสูจน์ว่ากฎกติกามารยาทนั้นจะศักดิ์สิทธิ์หรือไม่จะดำเนินการได้จริงหรือไม่ต้องมาว่ากันอีกทีแต่ความเป็นจริงเนี่ยสังคมเขารับรู้รับทราบเพราะสังคมมีวิจารณญาณดีครับ
เราบรรดาสสครับที่จองกฐินเพื่อที่จะตั้งกระทู้ถาม เรารัฐมนตรีกระทรวงต่างๆในการเปิดประชุมสมัยหน้านะครับมองว่ามันจะเป็นเกมการละคร อีกฉากหนึ่งไหมที่จะมาสร้างให้ประชาชนดูหรือว่าจะเป็นเรื่องจริงที่เราสส จ้องที่จะเล่นงานพรรครัฐบาล
คือวันนี้ปุ๊บเนี่ยสสในสภาเนี่ยผมมองว่าถ้ารักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนอย่างแท้จริงนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นกระทู้หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอยากให้เป็นข้อเท็จจริงไม่ใช่เป็นไปตามเกมการเมืองที่ถูกกำหนดขึ้นมาโดยใครบางคนบางกลุ่มบางพวก นะต้องฝากตรงนี้นะครับ
คุณราเชนมองว่าเรื่องที่จะทำ